สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะฮะ ก็วันนี้เปิดคลิปมาหลายๆคนก็คงจะสงสัยนะฮะว่าเอ๊ะผมจะเดินทางไปไหนหรือเปล่าจริงๆผมไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวศูนย์อาหารที่สนามบินดอนเมืองนะฮะชื่อว่าศูนย์อาหารเมจิกฟู๊ดพาร์คนะครับ ซึ่งศูนย์อาหารเมจิกฟู๊ดพาร์คก็เป็นศูนย์อาหารราคาไม่แพงนะฮะ ก็เป็นที่ฝากท้องของนักเดินทางนักท่องเที่ยวรวมถึงคนที่ทำงานอยู่ในสนามบินด้วยนะครับศูนย์อาหารนี้นะครับก็ดูแลโดยโรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะฮะ ศูนย์อาหารเปิดให้บริการตั้งแต่ 5:30 ถึง 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าศูนย์อาหารกันเลยนะฮะ วันนี้คนเยอะนะฮะขั้นแรกเมื่อเราเข้ามานะครับเราก็จะต้องมาแลกบัตรตรงนี้นะฮะเพื่อซื้ออาหารนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับ นี่ก็คือหน้าตาคูปองที่เราได้มานะฮะทุกคนผมก็แลกไปทั้งหมด50 บาทนะฮะ วันนี้ที่ศูนย์อาหารเมจิกฟู้ดก็มีคนมานั่งรับประทานอาหารเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นี่นะฮะข้าวราดแกงนะครับทุกคน ข้าวแกงคุณโก้นะครับ1อย่าง45 2อย่าง55นะครับถือว่าไม่แพงเกินไปนะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีร้านข้าวมันไก่นะฮะทุกคนข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ย่างนะฮะ แล้วก็ยังมีก๋วยจั๊บนะครับมีข้าวต้มนะฮะทุกคน แล้วก็ยังมีอาหารอีสานนะครับส้มตำนะฮะ มี ก๋วยเตี๋ยวนะครับบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับทุกคน ก๋วยเตี๋ยวก็เริ่มต้นที่40 บาทเท่านั้นนะครับไม่แพงนะฮะแล้วก็มีข้าวหมกนะครับสยามอินโดนะฮะข้าวหมกหมูข้าวหมกเนื้อข้าวหมกปลานะครับ แล้วก็ยังมีราดหน้านะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมูนะครับ มีบะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูกรอบด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะทุกคนเย็นตาโฟนะครับผัดไทยหอยทอดก็มีนะฮะ แล้วก็ยังมี อาหารตามสั่งด้วยนะครับ นี่นะครับมีข้าวผัดรถไฟด้วยนะฮะทุกคน60-70นะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะหาอะไรกินที่มันง่ายๆเนาะเพราะว่าผมแลกมาแค่50 บาท ผมก็สั่งเป็นข้าวผัดรถไฟราคา60 บาทนะเห็นแต่ละอย่างราคาตอนนี้ก็อยู่ที่60 บาทนะครับก็ไปแลกมาเพิ่มอีก10 บาทนะฮะเพราะว่าตอนแรกก็ แลกมาประมาณ50นะฮะ ข้าวผัดรถไฟที่นี่ก็ราคาอยู่ที่ 50-60 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำด้วยนะฮะ จริงๆเมนูนี้ก็เป็นที่ถกเถียงนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดรถไฟนะฮะบางร้านก็บอกว่าต้องใส่ซอสเย็นตาโฟบางร้านก็บอกว่าต้องใส่ซอสผัดไทยบางร้านก็บอกว่าต้องใส่ซอสดำนะฮะทุกคน แต่สำหรับผมแล้วนะครับข้าวผัดรถไฟนะฮะ ก็ต้องใส่ซอสที่เป็นซอสสีแดงนะฮะ โอ้โหเพื่อนๆดูสิร้านนี้นี่ใส่จานเป็นถาดใหญ่ๆเลยนะครับ ให้เยอะด้วยนะฮะ บอกเลยนะครับว่างานนี้อิ่มแน่ๆนะฮะ จากนั้นเขาก็คีบแตงกวาแล้วก็คีบมะนาวใส่เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟนะครับ ได้แล้วนะครับข้าวผัดรถไฟนะฮะราคาก็อยู่ที่60 บาทนะฮะทุกคนจานใหญ่ๆนะฮะ นี่นะครับข้าวผัดรถไฟ ที่ศูนย์อาหารเมจิกฟู้ดสนามบินดอนเมืองนะฮะจานใหญ่ๆให้เยอะเต็มคาราเบลราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ เพื่อนๆดูสิน่ากินมากเลยนะฮะ ตอนนี้ก็หิวแล้วนะฮะขออนุญาตจัดการอาหารก่อนนะครับ ครับก็ทานหมดแล้วนะครับรสชาติก็อร่อยดีนะฮะก็มาทานได้นะครับที่ศูนย์อาหารเมจิกฟู้ดสนามบินดอนเมืองนะฮะทุกคนก็มีอาหารหลากหลายนะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับคลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ